สวัสดีสวีดัตอีกแล้วครับ พบกันในคลิปนี้คือสิงห์ตาพลอยนะครับ ชนิดแบบสามขวัญตะปบเหยื่อนะครับโอ้สวยงามมากตัวนี้ก็สวยงามนะครับ มีคล้ายๆกันเนี่ยหลายตัวนะครับ นี่เป็นแบบรูปทรงแบบตะปบเหยื่อนะครับ ตะปบเหยื่อก็จะยกขา ข้างหน้า หนึ่งขานะครับนี่เห็นไหมครับ สิงห์สามขวัญงาแกะของหลวงพ่อเดิมนะครับ ชนิดเก่าเก็บสามขวัญนะครับ ปากทรงแบบนกแก้วนะครับ พุทธคุณโดดเด่นทางเมตตามหานิยม มหาอำนาจแคล้วคลาด นะครับ คงกระพันชาตรี วิธีบูชาก็ท่องนโมสามจบ แล้วก็ท่องคาถาบูชาหลวงพ่อเดิมนะครับ อิติอรหังสุขโต พุทธสโลหลวงพ่อเดิมนามเต อาจาริโยเมอายัสมาอาจาริโยเมพันเตโหหิ แล้วก็ท่องหัวใจสิงห์ด้วยครับ สิงหนาทัง สิงหนาทัง รักตัวไหนชอบตัวไหนสะกิดข้างผมได้เลยครับ โทรมาเลยครับ เข้าไลน์มาเลยครับ มีพอแบ่งปันก็จะแบ่งกันไปนะครับ นี่คือสิงห์ นะครับงาแกะของหลวงพ่อเดิมนะครับคาถาสิงหนาทัง สิงหนาทังนะครับ พุทธคุณโดดเด่นทางเมตตามหานิยมแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีมหาอำนาจนะครับ สิงห์สามขวัญนี่ฮิตกว่า หรือว่ามีคนชอบหรือว่านิยมมากกว่าสิงห์สองขวัญนะครับ เพราะว่าสัดส่วนเขาจะสวยนะครับ ความยาวได้นี่เป็นสิงห์ตะปบเหยื่อนะครับ สวยงามมากนะครับเนี่ยสิงห์ ตะปบเหยื่อสามขวัญตาพลอยนะครับ สวยงามมากนะครับนี่สวยงามมากเลยนะครับ ใครอยากได้คลิกกันเข้ามาเลยนะครับเนี่ยสิงห์ตะปบเหยื่ออย่าลืมกด ติดตามด้วยนะครับ กดตรงไหนเราคนแก่ไม่ค่อยจะรู้กดติดตามที่หน้าจอเราเขียนว่ากด ที่บอกว่าติดตามนะครับ ติดตามในกดตรงนั้นนะครับเขาก็จะติดตามมีประโยชน์ตรงที่ว่า ผมอัพคลิปอะไรขึ้นมาก็จะเห็นก่อนเขาเลยนะครับ FC ของเรากดติดตามมานะครับ มีของดีมาให้พวกเราชมเยอะๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ